งสัยเรื่องหมอดูเขามีตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าทำไมอาจารย์บอกไม่มี มึงไปฟังมาจากไหนกันน่ะ กูเคยพูดเหรอว่าหมอดูไม่มี กูเคยเป็นหมอดูมาก่อน กูจะบอกว่าหมอดูไม่มีได้ยังไง มึงไปฟังมาจากไหนกันเนี่ย คำว่าไม่มีคืออะไร สิ่งที่มันพยากรณ์ทำนายทายทักทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ให้มึงเจริญรุ่งเรืองปราศจากหนี้สินชีวิตร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่มี มึงไปเอามาจากไหนกันนะว่ากูพูดว่าหมอดูไม่มี มึงไปฟังมาจากไหนกันวะกูงงมากเลยอ่ะ เป็นอะไรกันอ่ะกูไม่เข้าใจเลยอ่ะ ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดอะไรกันก็ไม่รู้เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไปวันหนึ่ง คำว่าไม่มีของกูคือมึงไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมันมันจะเป็นอาชีพอะไรของมันก็เรื่องของมัน แต่สิ่งที่มันทำนะมันไม่จริงมันช่วยเหลืออะไรมึงไม่ได้มันแก้ไขชีวิตมึงไม่ได้ มึงเพิ่งคลอดออกมาวันนี้เหรอ ฮะ เพิ่งออกมาจากครรภ์มามารดามึงเหรอมึงถึงได้มาถามกูในคำถามนี้ได้เนี่ย โอ้ยกูเหนื่อยจังเลยโง่ไม่เลิก ไม่ใช่เจอหมอดูสินแสคนนี้หลอกเสร็จมึงบอกว่าคนนี้เป็นมิจฉาชีพ ไม่ได้จริงไปหาคนอื่นต่อไปนี่ไม่รู้จะโง่ยังไงโง่ซ้ำโง่ซ้อนนะกูจะบอกให้ ถ้าโดนหลอกวันนี้แล้วยังไม่หูตาสว่างยังตาเหลือกตาปิ้นอยู่ ยังไม่ยอมตาใสตาแป๋วกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เรื่องหมอดูเรื่องสินแสเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องร่างทรงเนี่ย กูเห็นเนี่ยไปจบที่โต๊ะรายการโหนกระแสกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่คนในประเทศไทยก็ยังโดนหลอกซ้ำๆซากๆไม่คิดจะเปลี่ยนสันดานตัวเองไม่คิดจะเปลี่ยนความเห็นตัวเองไม่คิดจะเปลี่ยนความเชื่อตัวเอง สอนเท่าไหร่ไม่ฟัง อ้างแต่ความว่าสบายใจสบายใจ เป็นไงล่ะสบายใจมึงน่ะ มันเหมือนกันหมดทุกคน กูจะบอกให้ เหมือนกันหมด มันไม่มีหรอกหมอดูร่างทรงที่ไหนไม่ไม่อยากเอาตังค์มึงมันเอาตังค์เท่านั้นแหละ ไม่ใช่ไม่เอาตังค์ แล้วมันเอาตังค์แต่ละอย่างมันเกินกว่าความจำเป็นเกินกว่าความพอดีทั้งนั้น มึงก็ไปเสียตังค์ให้มันกันอยู่ได้ แล้วก็อ้างว่าทำแล้วดีทำแล้วสบายใจของจริงของแท้ แท้อะไรของมึงอ่ะฮะ ชีวิตมึงดีขึ้นบ้างแล้วหรือยังมึงเอาเงินเอาทองไปเสียไปจ่ายให้เขาชีวิตมึงหมดหนี้หมดสินหรือยัง อะไรบ้างในชีวิตมึงที่พัฒนาศักยภาพในตัวมึงบ้างไหนมึงตอบกูซิมีอะไรบ้าง ที่มึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ มีอะไรบ้างที่ชีวิตมึงเจริญรุ่งเรืองบ้างมีอะไรที่กิจการงานในชีวิตมึงดีขึ้นบ้าง มึงดีเพราะตัวมึงเอง มึงดีเพราะการกระทำของมึงเอง มึงดีเพราะสติสัมปชัญญะของมึงเอง มึงไม่ได้ดีจากสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหิน หินบ้าหินบอยหินปัญญาอ่อน สิงโตนาเนีย สิงโตแกะสลัก แซกี ฮวงซุยฮวงจุ้ย มึงไม่ได้ดีจากของเหล่านี้ แทนที่มึงจะขวนขวายเอาเงินเหล่านี้ ไปใช้หนี้ใช้สิน ไปพัฒนาตนเอง ไปแก้ไขปัญหาชีวิตของมึง ให้มันถูกต้องถูกทาง กับเอาเงินเอาทองไปเสียทรัพย์ กับเรื่องของหมอดูฮวงจุ้ยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สิงสาราสัตว์ที่แก่จากหิน ฮวงจุ้ยฮวงซุย ทิศทางลมทิศทางบ้าน บอบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ ไปทำกันทำไม เสียเงินเสียทอง แล้วก็มานั่งโวยวาย กูชอบมากเลยคำที่คุณแพรรี่พูด ไหนบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวความเชื่อส่วนบุคคลในถ้าเป็นความเชื่อส่วนตัว เป็นความเชื่อส่วนบุคคล มึงจะเอาออกมาบอกประชาชนเขาทำไม มึงก็เก็บไว้ปัญญาอ่อนคนเดียวในบ้านสิ มึงก็ทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจคนเดียวที่บ้านสิ นั่นน่ะสมควรในการพูดนั่นสิถูกต้อง มันต้องโดนกระแทกอย่างนี้ซะบ้าง พวกมึงชอบพูดไงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มึงก็อย่าออกมาประกาศ อย่าเอาไปร้องสื่อ อย่าเอามาร้องและแหกกระเชอ มึงไปนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านมึงคนเดียวนู่น สมควรแล้วที่ให้เขาด่า แต่อันนี้กูไม่ได้ด่าต่อผู้เสียหายนะ กูด่าต่อพวกมึงทุกคนที่ทำแบบนี้ที่โง่แบบนี้แล้วไม่ยอมโง่เลิกไม่ยอมเลิกโง่ มึงไปดูสินแสน่ะรวยขนาดไหนมึงไม่แหกตาดูเหรอมันได้เงินมึงไปกี่บาท มีบ้านพักตากอากาศ กินหรูอยู่แพงใช้ชีวิตสุขสบาย มึงไปดูนะมึงไปแหกตาดูชีวิตสินแสที่มึงจ่ายตังค์มันน่ะ แล้วกลับมาดูชีวิตมึง ว่าใครจนใครรวย ไปดู มันน่ะรวยมึงน่ะจนเพราะมึงเอาโง่เอาตังค์ไปจ่ายมัน กูเตือนให้ตายก็ไม่ฟังกูเตือนให้ตายก็ไม่เลิก แถมมาด่ากูอีกว่าเงินเขาไปยุ่งอะไรกับเขา ไม่อยากให้กูยุ่งอย่ามาร้องสื่อ อย่าเอามาเปิดเผยในที่สาธารณะ มึงโดนหลอกเงียบๆไปโน่นถ้ามึงแน่จริงอะอย่ามาร้องเรียกแหกกระเชิง ถ้ามึงอยากร้องเรียกกระเชิงอย่าเอามาประกาศเพื่อร้องเรียกสิทธิ์ของตัวเองมึงก็ต้องยอมรับผลของการกระทำต้องยอมรับคำตำหนิติติงการด่าใช้ตัวเองให้เป็นประโยชน์ด้วยการบอกสอนต่อคนอื่น กูชมเชยต่อเคสนี้มากที่กล้าออกมาบอกมาสอนว่าโดนหลอกไม่งั้นมันจะไม่มีใครเปิดเผย กูถึงพูดว่าอะไรคำสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง แต่คำของหมอดูฮวงจุ้ยซินแสยิ่งเปิดเผยยิ่งไม่รุ่งเรือง นี่ไงโดนเปิดเผยเรียบร้อยแล้วรุ่งเรืองไหมล่ะ ไม่รุ่งเรืองนี่ไงชิบหายอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เขากำลังขุดคุยประวัติกันชิบหายไวป่วงหมดแล้วเนี่ยเห็นหรือยัง สอนแทบตายแต่ไม่รู้จักฟังเป็นยังไงล่ะเข้าใจหรือยังที่ว่ากูด่า สิ่งที่กูด่ายิ่งชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากขึ้นเรื่อยๆกับสิ่งที่กูทำสิ่งที่กูทำทุกวันนี้ยิ่งตอบย้ำซ้ำเติมอย่างชัดเจน ว่าสิ่งที่กูพูดนี้ไม่มีผิดเลย แถมถูกต้องตรงจริงด้วยซ้ำไปมึงเข้าใจหรือยังสิ่งที่กูพูดทุกอย่างวันนี้แดงออกมาแล้วเปิดเผยออกมาแล้วประจานออกมาแล้วว่าสิ่งที่กูพูดล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งสิ้น เห็นหรือยังว่าสิ่งที่กูกำลังทำอยู่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อต่อสงสารขนาดไหนหูตาสว่างกันทั้งประเทศขนาดไหนมีตัวเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนขนาดไหน ยิ่งสิ่งที่กูพูดไปมากเท่าไหร่ ทวนกระแสต่อโลกมากเท่าไหร่แล้วมีสันดานบางคนหมอดูฮวงจุ้ยร่างทรงซินแสบางคน ออกมาประกาศตัว โดนคนที่โดนหลอกโดนลวงออกมาประกาศดวงออกมาประกาศตัวมากเท่าไหร่ออกมาเปิดเผยความเลวความชั่วยิ่งเท่าไหร่ ยิ่งเป็นสักขีพยานในสิ่งที่กูพูด มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเป็นสักขีพยานเป็นประจักษ์พยานได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่กูพูดมาตลอดระยะเวลาสองปีเต็มกูพูดทุกอย่างถูกต้องตรงจริงไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่ประการเดียว นี่แหละหลักฐานชั้นเลิศ อะไรจะเลิศไปกว่าหลักฐานชิ้นนี้ มึงฟังเอานั่น